ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า ไม่ไหวให้มันรู้ไปวะไม่ไหวให้มันรู้ไปวะอ้าว อ้าว อ้า สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KLUI FM กันอีกเช่นเคยนะครับผมกลับเข้าสู่เกม LINE Rangers อีกแล้วนั่นเองนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะครับผมที่กลับมาเล่น LINE Rangers นั่นเองนะครับผมคือผมก็ได้อ่านในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับผมแบบว่าทุกคนแนะนำอะไรมาผมอ่านหมดนั่นเองนะครับผมคือในคลิปนี้ผมเห็นคนดูว่ามาแนะนำผมนะครับผมให้ไปดูในช่องหนึ่งนั่นเองนะครับผมช่องพี่อะไรวะ TK Ranger นั่นเองนะครับผมแบบผมก็เลยไปดูมานั่นเองนะครับผม stage พิเศษ ด่านใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผมก็คือหอสมุดลึกลับนั่นเองนะครับผมอันนี้คือพี่ไม่รู้นะคือแบบถ้าคนดูไม่บอกเนี่ยคือพี่ไม่ไปดูแบบแล้วพี่เขาไม่เข้ามาดูในเกมนะจริงๆคือพี่ก็ต้องขอบคุณคนดูมากๆเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือพี่ว่าแบบมันค่อนข้างที่จะดีเลยแหละครับผมอันนี้นั่นเองนะครับผมก็มีอีกหลายๆคอมเมนต์นะครับผมแนะนำพี่มาว่าให้เพิ่มเลือดไอตัวอะไรวะ ไอตัวนี้นั่นเองนะครับผมให้เพิ่มเลือดมันนั่นเองนะครับผมพี่ก็เลยจัดการเพิ่มเลือดไปแล้วนั่นเองนะครับผมคือพี่อยากจะถามว่าคือ Ranger เราเนี่ยคือขั้นต่ำเลือดมันต้องเท่าไหร่ครับเอาจริงๆคือว่าคือมันถึงจะสมดุลนะคือว่าเอาสัก3ล้านได้ไหม3ล้านบวกได้ไหมครับผมเลือดนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เลือดจัดไปที่4ล้าน5นะครับผมตัวนี้เลือดก็จัดไปที่7ล้านนั่นเองนะครับผม damage 2ล้านนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการแบบถึกๆนิดนึงนั่นเองนะครับผม ตัวเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้านี่ก็เลือด8ล้าน damage 2ล้าน2นั่นเองนะครับผมเจมก็เลือด6ล้าน damage ก็ล้านกว่านะครับผมเจมพี่ก็ได้ไปปรับแต่งอะไรแบบที่คนดูแนะนำมานั่นเองนะครับผมให้มันสมดุลขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมทุกคนอยากมีอะไรแนะนำผมก็แนะนำมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะจัดให้นะครับผมเดี๋ยวจะแบบว่านำมาใส่สมองแล้วเอาไปแบบคำนวณนะครับผม อะไรดีอะไรไม่ดีก็แนะนำได้นะครับผม เอ้ยอันนี้เราได้อะไรอ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันนะครับผมโหมด PVP อ๋อรับไปก่อนเราได้อะไรวะ อุลตร้าลีโอนาร์ด8ดาวเราได้อุลตร้าลีโอนาร์ด8ดาว อ๋อ นี่ไงครับผมได้มา2ตัว คือผมอยากจะรู้ว่าคือมันเลเวลตันเท่าไหร่ครับคนดูครับผมคืออันนี้มันยังไม่ตันอีกเหรอมันตันเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้เลยอะไปครับผม เดี๋ยวเราจะไป stage พิเศษกันเลยครับผม เดี๋ยวเราจะแบบหอสมุดลึกลับผมไม่รู้ว่าผมไหวไหมนั่นเองนะครับผมไอระดับยากสุดเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปลองกันดูกันเลยแล้วกันนะครับผมไป ลุยนิดนึงนะครับผมเผื่อเราไม่ไหวนั่นเองนะครับผมทีมผมยิ่งกากยิ่งไก่อยู่ครับผม เปิดปะ อุ้ยก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะคนดูโอ้โหยโอ้ยยากเลยแหละโอ้ย ว้าว ว้าวเกินไปหัวหน้า โอ้โหยไอ้พวกนี้ตีเดียวแตกเลยอ่ะ โอ้ ยากมากเลยแหละครับผมไม่รู้ว่าผมไหวระดับไหนวะเอาระดับ4นะผมลองระดับ4ระดับ4เราไหวไหมวะ ระดับยากยากทำยากยากแบบปานกลางนะครับผมระดับนี้โอ้โหแบบคือไม่ไหวอ่ะผมไม่ไหวผมลืมเอาเพื่อนมา สวยแล้วคนดู น่าจะได้อยู่มั้งครับ เดี๋ยวจังหวะนี้แช่แข็งไปก่อนนะครับผม พามันกลับหน่อย อุ้ยดูดิ อูตีป้อมแรงมากไอ้พวกนั้น โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ คือไม่ไหวจริงว่ะคนดูคือยากมากเดี๋ยวเราจะมาลองระดับยากสุดแล้วเอาเพื่อนคนที่ว่าโหดที่สุดของผมไปนั่นเองนะครับผมเพื่อนนี้เลยตำนาน95ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับผมน่าจะไหวแล้วครับผมอันนี้เป็นเพื่อนฟรีนั่นเองนะครับผมไป ต้องไหวแล้วแหละวัยรุ่นไม่ไหวก็จะว่างั้นแหละวะ มา ลุย ลุยวุตีผมช้าอย่างวะตีหาอย่างวะ แข็งก่อนกลับไปหนุ่มกลับไปกลับไป กลับไปกลับไปกลับไป โอเค เอามันเอามันเอามันเว้ย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า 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 ไม่ไหวให้มันรู้ไปวะไม่ไหวให้มันรู้ไปวะเอ้า เอ้า อ้า ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงๆนะครับคุณดูว่าผมเป็นแบบ เป็นอันที่ยากมากครับผมยากจริงๆนะครับผมใครที่ว่าฝีมือไม่พอเหมือนพี่นี่ก็ อย่าเลยครับผมหนึ่งระดับเอา ผมว่าผมน่าจะไหว2ระดับนะระดับ1กับระดับ2นี่นะครับผมน่าจะไหวนะครับผมเอาง่ายๆคือถ้าระดับ1ไม่ไหวก็จะว่ายังไงแล้วเถอะวะมา ก็ขอนิดนึงมาเอาเพื่อนไปช่วยหน่อยแล้วกัน ลืมเปิด มันมาเร็วมากเลยคุณดู คือมันมาเร็วมาก โอเค โอเค ลุยรอดลุยรอดโอ้โห โอ้โหตัวอะไรเมื่อกี้ใช้ skill ผมนอนเป็นกองเลย โอ้ โอ้ ไม่ไหวจริงๆคนดู คือแบบยากมากขนาดง่ายอ่ะ ยังยากสำหรับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นไอ้ด่านผ่านด่านเอากบอันนี้ก่อนแล้วกันนะผมเพื่อที่จะไปอัพอันนั้นก่อนนิดนึงนะผมเดี๋ยวขอ ตีนี้ผ่านด่านสักนิดนึงแล้วกันนั่นเองนะฮะผมก่อนที่เราจะไปต่อนั้นคือผมต้องชนะสักตาเราจริงๆคือผมขอชนะตานึงก็ยังดีว่ะใน stage พิเศษนะฮะผมในด่านนั้น ขอชนะตานึงก็ยังดีว่ะ โอเค ปังจังหวะนี้ขออนุญาตเอากบเอาได้ก่อนแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ผมขออนุญาตเอากบอันนั้นก่อนแล้วกันนะครับผมเอากบ8ดาว8ดาวธรรมดาก่อนเนาะครับเนาะเพื่อที่จะอัปเกรดนั่นเองนะครับผม โอเคขอแบบเดี๋ยวพี่จะตัดแบบ replay คูณ5คูณ10คูณ18คูณพันเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไปเร็วๆแล้วกันเนาะ เย้ ชนะแล้วครับผมตอนนี้เราใกล้จะถึงฝันแล้วครับผมตอนนี้ อุ้ยได้มาแล้ววะ ตอนนี้เราใกล้ถึงฝันแล้วครับผมเราจะได้กบมาแล้วครับผมตอนนี้เป็นด่านรองสุดท้ายแล้วครับผมด่านที่383ครับผมตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเลยลุยเลย ปั๊บลุยครับผมเปิดไป4ตัว ไกลมากเลยครับคนดูครับผมคนดูเคยเล่นผ่านกันไหมครับผมด่านนั้นนะครับผมแบบ คือแบบผมมองว่าเป็นด่านที่แบบยากอยู่นะผมยากเอาเรื่องเอาการเลยครับผมแต่มันได้ของดีเนาะมันก็ต้องยากธรรมดาแหละครับผม แต่แบบยากมากจริงๆคือแบบ monster ฝั่งตรงข้ามตีอย่างไว <laughs> ได้รถอะไรมาวะเนี่ยรถอะไรวะเนี่ย มาด่านสุดท้ายนะครับผมจะได้กบแล้ว ลุยเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเอากบไปอัพตัวอะไรนะครับผมตอนนี้ เอามาก่อนละกันเนาะ ผมมีบอสด้วยนี่หว่ามันมีบอสด้วยนี่หว่าเนี่ย นี่นะเอ้ยมันมีบอสด้วยบอสแรงบอสถึกจัดเลย เจอกันหน่อย เราต้องเจอกันหน่อยเราต้องเจอกันหน่อย เรียบร้อยครับผมบอสแตก ไปลุยโพดลุยโลดเฮาลุยโลดลุยโลดลุยโลด เรียบร้อย ตบมือ เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วครับผมกบแล้วครับผมก็คลิป LINE Rangers พี่จะทำแบบว่าเรียวๆไปเรื่อยๆนะครับผมแบบว่า คือไม่ตัดอะไรมากนะครับผมแบบจะทำไปเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามลงทุกวันนะครับผมคลิป LINE Rangers นะครับผมถ้าคนดูชอบกันนะครับผม max ไปเลยแล้วกันมา อัปเกรดไป25แล้ว level max แล้ว max หรือยัง ไอ้หนุ่ม max หรือยัง เอ้ยยังไม่ max อีกเหรอก็เดี๋ยวผมจะอัปเกรดอันไหนดีวะคนดูผมจะอัปเกรดตัวไหนดีวะ ตัวแรงๆอ่ะผมอยากได้แบบอัปเกรดตัวแรงๆเดี๋ยวจะเพิ่มระดับตัวนี้สักหน่อยแล้วกันนะครับคนดูครับผมจำได้ว่าเรามีอันนั้นอยู่นี่ว่านี่ไง2อันเลย เพิ่ม5เองครับผมเพิ่มทีละ5นะครับผมคนดู คือแบบ เพิ่มน้อยมากนะครับ คือเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้1ตัวแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมเก็บไว้1ตัวนะผมคนดูคิดว่าผมจะเอากบเลียวนาดนะผม8ดาวฟ้านี่ไปอัพตัวไหนดีนะครับคนดูครับผมเดี๋ยวอัพตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน มา เพิ่มขึ้นมา5เอง มา ลุยเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เพิ่มมานิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอากบลีโอนาร์ดมาอัพตัวนี้ดีกว่านะครับผมคนดูครับผมไม่ต้องเม้นละเดี๋ยวผมเอากบลีโอนาร์ดมาอัพตัวนี้ดีกว่านะครับผม อัพตัวละ อัพตัวได้ก็อัพไปก่อนละกันครับผมมา ลุย โอเค เรียบร้อย โอเคประมาณนี้ครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณดูครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมคลิปเรียวๆแบบนี้นะครับผมทำเรื่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับผมมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้คุณดูได้ดูกันนะครับผม คนดูว่าแบบอยากแนะนำอะไรผมแบบว่าผมทำอะไรไม่ถูกผมทำอะไรผิดก็ บอกก็ได้นะผมคอมเมนต์มาได้นั่นเองนะครับผมอ่านทุกเมนต์อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายนะครับผมมีคนดูคนไหนเคยไปตีอันนี้หรือเปล่านะครับผมหอสมุดลึกลับนะครับผมแบบยากมากอย่าลืมไปลองตีกันล่ะ